รีวิวการทำวีเนียร์ครั้งแรกในชีวิต สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะ วันนี้เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำวีเนียร์ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะเฟิร์นมาพบคุณหมอครบ1เดือนแล้วที่เฟิร์นได้ใส่วีเนียร์ตัวจริงนะคะ ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลย เพราะว่าเหมือนฟันจริงมากๆ เฟิร์นใส่ไปได้แล้ว1เดือนนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าปัญหาที่เฟิร์นเป็นเนี่ยมันเป็นมายังไงทำไมถึงได้มาใส่วีเนียร์นะคะ อันดับแรกเลยเฟิร์นมองเห็นตัวเองว่าฟันตัวเองเนี่ยเวลายิ้มเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยกล้าอ้าปากเยอะ จะไม่ค่อยกล้ายิ้มถ่ายรูปสักเท่าไหร่ ก็เลยมองดูฟันตัวเอง เอ๊ะ มันค่อนข้างที่จะเหลืองนะ แล้วก็มีคราบดำด้วย แล้วรู้สึกว่ารูปร่างของเขาอะค่ะ ไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่ รู้สึกเวลายิ้มไปแล้วฟันมันดูเยอะๆใหญ่ๆค่ะ ก็เลยเริ่มหาข้อมูลว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดี จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงดี ก็เลยรู้สึกว่าต้องทำวีเนียร์แล้วแหละ เพราะว่าเราฟอกสีฟันมาแล้ว2ครั้งนะคะ การฟอกสีฟันอาจจะไม่เป็นผลแล้วสำหรับเฟิร์น ก็เลยต้องทำวีเนียร์ ก็เลยเริ่มหาข้อมูลจากใน IG ค่ะ ซึ่งก็ไปเจอของ Dental Image นะคะ ใน IG Dental Image เนี่ยก็จะมีข้อมูลเยอะมากเลยทั้ง before after นะคะ ของคนไข้ที่เคยทำไปแล้ว แล้วก็มีคลิปสัมภาษณ์คุณหมอ เราก็เลยค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นนะคะ ก็เลย search ดูข้อมูลว่า เอ๊ะ Dental Image เนี่ยอยู่ตรงไหน เราก็เลยโทรมานัดนะคะ ครั้งแรกที่เข้ามาพบคุณหมอเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างประทับใจมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลย คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากๆ ซึ่งเฟิร์นก็มี ref นะคะ มาให้คุณหมอดูว่า เอ๊ะ ฟันเราอยากได้แบบนี้นะ อยากได้สีประมาณนี้นะ ก็คือไม่ขาวมากนะคะ หลังจากพอปรึกษาวางแผนกันไปสักพักนะคะ คุณหมอก็จะให้เฟิร์นเนี่ยไปเอ็กซเรย์ แล้วก็สแกนฟัน มีการสแกนฟันด้วยนะคะ ซึ่งวันนั้นนะคะ คุณหมอก็บอกว่า โอเค เดี๋ยวอีก2อาทิตย์มาเจอกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำตัวแบบจำลองฟันหรือเรียกว่า mock up เนี่ยมาให้เฟิร์นดูนะคะ พอครบ2อาทิตย์นะคะ เฟิร์นก็มาพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณหมอก็นำ mock up อะค่ะ มาให้เฟิร์นดูว่าโอเค รูปร่างประมาณนี้เฟิร์นชอบไหม ถ้าโอเคนะคะ หมอก็จะให้ช่างเนี่ยทำตามแบบนี้เลย ซึ่งคุณหมอก็ลองใส่เข้าไปในฟันของเฟิร์นนะคะ ตอนนั้นเนี่ย คุณหมอเนี่ยทำมายาวกว่าฟันปกติของเฟิร์นนิดนึง เฟิร์นก็เลยบอกคุณหมอว่าไม่ชอบแบบที่มันยาวอะค่ะ ชอบแบบฟันปกติเลย คุณหมอก็โอเคทำให้นะคะ
ข้างบนตรงนี้
ช่วงนั้น
อ๋อโอเค อ่าฮะ เนี่ย
ปลายฟันมันมนกว่านี้ได้ไหมคะ
เนาะ ปลายฟานอยากให้มันมนนะมนได้
หลังจากนั้นนะคะ ครั้งถัดมาเนี่ยครั้งที่ 3 คุณหมอก็นัดมากอฟันนะคะ ห่างจากครั้งแรกก็คือประมาณ 2 อาทิตย์นั่นเอง วันที่กอฟันนะคะ คุณหมอก็จะมีการฉีดยาชานะคะ แต่ว่าก่อนที่จะฉีดเนี่ยคุณหมอจะป้ายยาชาให้ก่อนเนาะแล้วพอตอนฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เจ็บมาก เหมือนที่เราเข้าใจแบบเหมือนที่เราฝังใจมาตอนเด็กๆ ที่แบบการฉีดยาชามันจะเจ็บมากๆเลย แต่อันนี้โอเคมากๆค่ะ ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณหมอก็ใส่ตัววีเนียร์ชั่วคราวให้เฟิร์นนะคะ ซึ่งตัววีเนียร์ชั่วคราวเนี่ยมันก็ทำให้เฟิร์นว้าวอีกเหมือนกัน รูปร่างของมันแบบน่ารักมาก คือเราคิดแล้วว่าอันนี้คือฟันของเราจริงๆ แต่คุณหมอบอกว่าอันนี้มันเป็นแค่ตัวชั่วคราวนะ มันอาจจะมีหลุดหรือมีแตกได้บ้าง เพราะว่าคุณหมอไม่ได้ใช้กาวที่มันยึดแน่นนะคะ ซึ่งเฟิร์นก็โอเคเข้าใจ หลังจากนั้นผ่านมาอีก 2 อาทิตย์ค่ะ ได้ใส่ตัวจริงแล้ว วันที่มาใส่ตัวจริงนะคะ คุณหมอก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งใส่เข้าไป8ซี่บนนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ พอใส่เสร็จจะบอกว่าว้าวมาก ดีใจมากๆ รู้สึกแบบอยากจะแบบยิ้มอยู่อย่างนั้นทั้งวันเลยค่ะ ทั้งรูปร่างทั้งสีนะคะ เป็นไปแบบที่เฟิร์นต้องการหมดเลย เฟิร์นรู้สึกแบบ การทำวีเนียร์ที่เราฝังใจมาตอนแรกๆ คือมันจะโป๊ะปลอมไหม มันจะต้องกอฟันเยอะไหม แล้วสีมันจะดูแบบโอเวอร์เหมือนนางงามไหมอย่างเงี้ย ทุกอย่างคลายกังวลหมดเลยค่ะ เพราะว่าหมอทำออกมาดีมากๆ ตอนแรกอะเฟิร์นมีความกังวลคือการกอฟันด้วยค่ะ การกอฟันเนี่ย ถ้ากอไปเยอะเนี่ยมันจะฟันแหลมๆเหมือนปลาฉลามไหม แต่พอคุณหมอกอเสร็จนะคะ ไม่เลย คือแบบฟันเฟิร์นก็ยังเป็นฟันปกติแค่แบบ นิดนึงอะค่ะที่มันจะมีช่องว่างระหว่างในการใส่ตัววีเนียร์เข้าไปเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเฉดสีอะค่ะ ตอนแรกกังวลมากว่ามันจะแบบขาวโอเวอร์จนทำให้เราแบบ ดูเป็นนางงามเลยหรือเปล่า แต่ไม่เลยค่ะ เฉดสีเนี่ยตอนที่คุณหมอเอาเฉดสีมาให้เลือกนะคะ มันมีเยอะมากๆ ตอนแรกเฟิร์นเลือกไม่ถูกเลย คุณหมอก็เลยแนะนำว่าโอเคเฟิร์นสามารถเลือกตัวแบบธรรมชาติที่ขาวที่สุดได้ ซึ่งก็คือได้แบบนี้มาเลย รู้สึกดีมากๆค่ะ ซึ่งมันเข้ากับเฟิร์นมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายนะคะ ที่เฟิร์นกังวลมากๆมากที่สุดเลยคือ ตัววัสดุอะค่ะ มันจะเหมือนฟันจริงๆเราไหม มันจะแบบ ด้านๆเหมือนของปลอมไหม แต่ไม่เลยค่ะ พอใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมคะ มันใส มันเงา แล้วแบบเฉดสีมันไล่สีแบบเหมือนฟันจริงเราเลย ซึ่งแบบเฟิร์นประทับใจมากๆจริงๆค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังกังวลหรือกลัวอยู่นะคะ แล้วก็มีปัญหาแบบที่เฟิร์นเล่าไปเนี่ย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เฟิร์นผ่านมาหมดแล้ว ทั้งเรื่องเฉดสี ทั้งเรื่องรูปร่าง ทั้งการกอฟัน ทั้งความเจ็บปวด บอกเลยว่าชิลๆค่ะ สบายมาก อยากให้ทุกคนได้มาลองทำนะคะสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่อะ Dental Image ค่ะ ตอบโจทย์เลย